ตลอดปีการศึกษา โรงเรียนบ้านโป่งนก ได้มุ่งมั่นขับเคลื่อนการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่ สิบ เป้าหมายสำคัญคือการพัฒนานักเรียนให้เป็น คนดี มีคุณธรรม มีทักษะอาชีพ และมีจิตอาสา พร้อมเติบโตเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคมไทย การดำเนินงานแบ่งออกเป็นสี่ด้านหลักดังต่อไปนี้ ด้านที่ หนึ่ง วิถีคนดี โรงเรียนจัดการเรียนการสอนหน้าที่พลเมืองในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ และความตระหนักถึงหน้าที่ของพลเมืองที่ดี นักเรียนได้รับการปลูกฝังให้ยึดมั่นในศาสนา ผ่านกิจกรรมหน้าเสาธง ที่มีทั้งการเคารพธงชาติ สวดมนต์ แผ่เมตตา และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมนั่งสมาธิก่อนเข้าเรียนในทุกเช้า และกิจกรรมสวดมนต์ทำนองสรพัญญะในทุกวันศุกร์ เพื่อเสริมสร้างสมาธิและความสงบในจิตใจ โรงเรียนยังได้จัดกิจกรรมถวายพระพร และกิจกรรมวันสำคัญของชาติ เพื่อปลูกฝังความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ในด้านการมีน้ำใจต่อครอบครัวและชุมชน มีการบำเพ็ญประโยชน์ เช่นเก็บขยะ ทำความสะอาดวัด จัดกีฬาสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน และร่วมทำบุญตักบาตรในวันสำคัญต่างๆ ด้านที่สอง คุณธรรมนำชีวิต โรงเรียนมุ่งพัฒนาให้นักเรียนรู้จัก แยกแยะ สิ่งที่ถูก และสิ่งที่ผิด และเลือกปฏิบัติสิ่งที่ดีงามในชีวิตประจำวัน กิจกรรมที่ดำเนินการเช่น การแข่งขันกีฬา เพื่อปลูกฝังน้ำใจนักกีฬา การอบรมคุณธรรมจริยธรรมในทุกวันศุกร์ โครงการโรงเรียนคุณธรรม และโรงเรียนวิถีพุทธ ที่ช่วยเสริมสร้างค่านิยมที่พึงประสงค์ นอกจากนี้ยังมีการส่งเสริมการออมทรัพย์ในแต่ละชั้นเรียน เพื่อปลูกฝังนิสัยประหยัด อดออม และรู้จักวางแผนการใช้เงิน มีการรณรงค์ให้ผู้ปกครองและชุมชนลด ละ เลิกอบายมุข รวมทั้งการปลูกฝังความรับผิดชอบ และประชาธิปไตยในโรงเรียน ผ่านการเลือกตั้งประธานนักเรียน และการมีส่วนร่วมในกิจกรรมโรงเรียน กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี ก็เป็นอีกหนึ่งส่วนสำคัญที่ช่วยฝึกระเบียบ วินัย ความซื่อสัตย์ และการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างมีน้ำใจ ด้านที่ สาม หนึ่งนักเรียนหนึ่งอาชีพ โรงเรียนให้ความสำคัญกับการฝึกทักษะอาชีพ ทั้งในและนอกหลักสูตร ให้นักเรียนได้เรียนรู้จากปราชญ์ชาวบ้าน ผู้มีความเชี่ยวชาญในชุมชน กิจกรรมเด่นเช่น การทำขนมไทย ที่สืบทอดภูมิปัญญาท้องถิ่น การสร้างสรรค์ภาพบีบนูนปิดทอง ที่ใช้ทักษะด้านศิลปะและความประณีต การแปรรูปอาหารเช่น น้ำพริกจิ้งหรีดคั่วทราย ที่ผสมผสานภูมิปัญญากับนวัตกรรมสมัยใหม่ รวมทั้งกิจกรรมชุมนุมส่งเสริมทักษะอาชีพหลากหลายประเภท เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนเลือกเรียนตามความสนใจ และสามารถนำความรู้ไปสร้างรายได้เสริมในอนาคต ด้านที่ สี่ จิตอาสาด้วยหัวใจ โรงเรียนมุ่งสร้างจิตสำนึกเป็นพลเมืองดีให้แก่นักเรียน ผ่านการเรียนรู้จากครูอาสาโครงการแด ซึ่งให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและพิษภัยของยาเสพติด มีการรณรงค์งดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และบุหรี่ในช่วงเทศกาลสำคัญ เช่นงดเหล้าเข้าพรรษา นักเรียนยังได้เข้าร่วมงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์ และกิจกรรมพัฒนาชุมชน ทุกกิจกรรมมุ่งปลูกฝังให้นักเรียนมีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ และพร้อมช่วยเหลือสังคมเมื่อมีโอกาส การดำเนินงานทั้งสี่ด้านนี้ เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้นักเรียนของโรงเรียนบ้านโป่งนก เติบโตอย่างสมบูรณ์ทั้งด้านคุณธรรม ความรู้ และทักษะชีวิต เรามุ่งหวังให้นักเรียนทุกคนสามารถดำรงชีวิตอย่างมีความสุข มีคุณค่า และเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชุมชนและประเทศชาติสืบไป